อ้าวซื้อไข่ดาวหน่อย
ซื้อไข่ดาวจ่ายตังค่ะ
ขอบคุณค่าด้วย
จ่ายตังค่ะ
โอ้ไหนช้อนพ่อจะกินไข่ดาว
แม่ค้าเปิดร้านหรือยังคะ
กำลังทำอาหาร
กระทั่งอาหารมีลูกค้ามาแล้วนะคะ
ขอซื้อส้มตำหน่อย
ลูกค้าจะขอซื้อส้มตำค่ะ
ขอซื้อส้มตำหน่อยนี่
ลูกค้าขอซื้อส้มตำค่ะ
เสร็จหรือยัง
เสร็จหรือยังคะ
เอาใส่จานหน่อย
ส้มตำใส่จานหน่อยค่ะ แม่ค้าต้องการลูกมือไหมคะ
ส้มตำเอาแตงโมใส่ด้วยใช่ไหม
แม่ค้าต้องการลูกมือไหมคะ เดี๋ยวลูกมือทำช่วยนะคะ เอาอะไรบ้างคะ ซื้ออะไรบ้าง
เอาส้มต
ชีต้มตำ
แล้วก็เอาอะไรอีกคะ
ำกับไข่ดาว
ไข่ดาวแล้วอะไรอีกคะ
ต้มตำจับไข่
เอาซื้อ
ค่ะเครื่องดื่มเอาอะไรคะ
ดาว เที่ยงดื่มเอากาแฟ
เอา กาแฟ
โอเค รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวแม่ทำไข่ดาวช่วยนะ ทำไข่ดาว ทำไข่ดาวนะคะ รอสักครู่นะคะ โอ้ ไข่ดาวสุกแล้ว ไข่ดาวสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว
เอาใส่จานลูกใส่จาน
สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวเอาใส่จานนะคะ เดี๋ยวเอาจานมาใส่นะ ไข่ดาวสุกแล้ว
มิลิน
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเจเก็บตังค์ครั้งเดียวนะคะ เอาอะไรอีกคะ
เอา
เอากาแฟ
โอเค เอากาแฟนะคะ เดี๋ยวกินกาแฟรอนะคะ กาแฟก็สุกแล้วนะคะ กาแฟก็ได้แล้วนะคะ
มันเยอะเกินไป
มันเยอะเกินไปเหรอ กาแฟสุกหรือยังนะ กาแฟร้อนแล้วนะคะ มาแล้ว เครื่องดื่มก็ได้แล้ว ข้าวสุกหรือยังนะ แม่ขอดูหน่อยนะ
ก็ถูกแล้ว
ข้าวสุกแล้วเหรอ เดี๋ยวตักข้าวให้นะคะ อู้ ข้าวก็ใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ย ขายดีมากเลยวันนี้ ข้าวก็ใกล้จะหมดแล้ว
ส้มตำเสร็จยังลูก
เอาอะไรอีกนะคะ
ส้มตำ
ลืมออเดอร์ค่ะ
ลิ
ส้มตำ
ส้มตำยังไม่เสร็จค่ะ
ม
เอาอะไรอีกคะ มีไก่ย่างนะคะ
เอาไก่ย่าง
โอเค มีไก่ย่างนะคะ โอเค ผลไม้รับอะไรไหมคะ มีองุ่นนะคะ
ผล ไม้
องุ่น
ที่มีองุ่น
มีองุ่น โอเค เอาองุ่นนะคะ
กระหมุนใช้
ของหวาน
ใส่จาน
ตู้เย็น
อ๋อ เอาใส่ไว้ในตู้เย็น โอเค เดี๋ยวค่อยเอาออกมานะคะ เดี๋ยวถ้าจะทานค่อยเอาออกมานะคะ ของหวานมีไอติมนะคะ รับไหมคะ
เอาไอติมด้วย
ของหวานรับไอติมด้วยนะคะ ของหวานรับไอติมด้วย โอเค กินของหวานรอไหมคะ
อ่ะมิลินพ่อซื้อแตงโมหน่อย
กินของหวานรอไหมคะ
ดู
แต่ตู้เย็น
ซื้อแตงโมหน่อยเอานี่ตัง
โอ้ จ่ายตังค์แล้วเหรอคะ โอเค
ขอบคุณค่าหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะส้มตำเสร็จยังเอาตังค์เก็บไว้นะคะเอาตังค์เก็บไว้นะ เดี๋ยวทำขนมเค้กอีกนะคะ
มาจ่ายตัง
ลูกค้าจ่ายตังค่ะ
มิลิน
แม่ค้ารับตังค์ด้วยค่ะโอ้แม่ค้ากำลังยุ่งอยู่นะคะเดี๋ยวค่อยจ่ายได้ไหมคะ
จ่าย
ทีนี้ทำของหวานนะคะทำขนมเค้กค่ะ
เอาตัง
ทำขนมเค้กค่ะคุณคิสซี่ทำขนมเค้กค่ะปันปัน
กำลัง ทำ น้ำซุป
ทำน้ำชุบเหรอทำขนมเค้กค่ะ
ตามน้ำซุป
ขนมเค้กเสร็จหรือยังนะ ขนมเค้ก โอ้ขนมเค้กต้องเอาใส่พิมพ์นะใส่พิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าเครื่องอบนะคะ แล้วก็เข้าเครื่องอบนะคะ เข้าเครื่องอบนะคะ
ตี
เอาไปเข้าเครื่องอบไว้ก่อนนะคะ คราวนี้มีอะไรอีกนะลูกค้า
อันนี้มีแตงโม
อันนี้มีแตงโมลูกค้าถอดรองเท้าตรงนี้นะคะ โอ้โหดูสิวันนี้ลูกค้าเยอะเลยมีทั้งขับรถมาแล้วก็มีทั้งนั่งเครื่องบินมานะคะ ดูสินั่งเครื่องบินมาด้วยลูกค้ามาเยอะเลยค่ะมาคุณกระต่ายก็มาเหรอโอ้โหคุณปลาโลมาก็มานะคะ ผลไม้รอแล้วอาหารพร้อมแล้วค่ะ
อาหารผิดไว้
อาหารพร้อมแล้วค่ะ
อาหารไข่ตู้เย็นไว้
มาแล้วพร้อมทานแล้วค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะดูสิ
ปั้น
ลูกค้ามาจอดรถรอเยอะเลย ลูกค้ามาจอดรถ รอเยอะเลยมีเครื่องบินด้วยนะคะ
เย็นไหม เย็นไหม
โอ้โหลูกค้ามารอเยอะเลยมีทั้งขับรถมามีทั้งมาจากนั่งเครื่องมาคุณกระต่ายก็มานะคะ แสดงว่าร้านนี้ขึ้นชื่อมากอาหารอร่อยมากค่ะ ซื้อไข่ดาวจ่ายตังค่ะ
ซื้อไข่ดาวหน่อย ขอบคุณค่าด้วย
จ่ายตังค่ะ
โอ้ไหนช้อนพ่อจะกินไข่ดาว